ชนแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวเลี้ยวเออเออเลี้ยว เลี้ยว อ่ะตรงไปดิเลี้ยวไปดิ เหยียบไปดิเหยียบไป เอาเอาเหยียบค่อยๆค่อยๆเออเออไอ้ตรงไอ้ตรงเข้าช่องให้ตรงอย่าให้ชนอย่าชนเออเออ ไปเลยเหยียบไปดิ อ่ะเลี้ยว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  ทำยังไงกลับรถเออเออ อ่ะกลับรถถอยหลังถอยหลัง อ่ะเลี้ยวทำมือเลี้ยวด้วย เลี้ยวดิรถมาอีกแล้วเลี้ยว ไม่เลี้ยวเลย น้องมาอีกแล้วเนี่ยพี่มาอีกแล้วเออ <laughs> ชนชน อ่ะโต้มองทางเลี้ยวเลี้ยว อ้าวขับตรงตรงตรงอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าชนกับหมวกอ่ะตรงไป ตรงตรงอ่ะเลี้ยวเลยมันเลี้ยวตรงนี้เลยยังไม่ทันถึงที่เลี้ยวอ่ะเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวถอยหลังก่อนถอยหลัง ถอยหลังเออเก่งมาก อ้าวถอยอ้าวเลี้ยวอ่ะตรงเหยียบเหยียบ เหยียบเออเก่งแล้วน่ะอ่ะเลี้ยวด้วยนะเลี้ยวด้วยมองทางมองทาง เออ อ้าวขับไปที่แล้วพี่ก็มาแล้วเร็วๆ ไปเลี้ยวเลี้ยว อ่ะเลี้ยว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 เออ เร็วพี่เขาตามทันแล้วเร็วเร็วเอาให้ชงช่องมองมองมอง มองทางสิเออเก่งมากเก่งมาก เก่งนะเนี่ยเออเออเออ ดูมันเลี้ยวตัดถนนมาเลย <laughs> เอาอีกแล้ว นะไม่ได้อีกแล้ว ชนชน เฮ้ยชนชน เอาไปไปไป เอาไป เร็วๆพี่เขามาอีกแล้ว เอาเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวสิเลี้ยวตามทางนะลูก มองทางสิลูก ไปเลี้ยวด้วยนะเลี้ยว ตรงไปขับตรงไป เออเออจับบังคับดีๆบังคับดีๆให้ตรงเลี้ยว เลี้ยวดิเลี้ยวตัดมาอีกแล้วตัดมาอีกแล้ว
ตัดหญ้า
<laughs> ตัดหญ้ามาอีกแล้ว ชนชนชน เออเออเออกลับเอากลับเอาเออค่อยๆกลับเอา เออโตกลับมองด้วยมองด้วย เอาโต้เหยียบเหยียบ เหยียบ นะดูดิ เก่งแล้วรู้เป็นแล้วโอ้เก่งจังเลยกลับเองได้ด้วยอ่ะ เก่งมากๆเลย โอ้โห พี่มาอีกรอบหนึ่งแล้ว โต้ยังไม่ไปเลย อ่าให้กลับเองให้กลับเอง โอ้เก่งมากกลับเองอ่ะไปเลยไปเลยไม่ต้องมองเร็วๆไปเลยไม่ต้องรอ <laughs> ขับไปไม่ต้องรอเร็วๆไปเร็วๆเข้า ไปเลยไม่ต้องมอง โต้เลี้ยวดิเลี้ยว โต้เลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยว เออเก่งมากเก่งมากเออเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยลูก ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลัง อ่าถอยหลังเออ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 ไปเลี้ยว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 ก็เลี้ยวดิหนูเลี้ยวดิ ไปแล้วเหยียบเลยอย่าเพิ่งไปโบกเขาเหยียบก็เหยียบ เหยียบไปเออ เออเก่งมาก อ่ะต้องเหยียบไปเร็วๆเข้า เร็วเร็วเร็วเหยียบเอากลับรถกลับรถ กลับรถเออ ชนเอาดีๆถอยหลังถอยหลัง อ้าวไปเหยียบเหยียบหมุนหมุนหมุน เออหมุนหมุนหมุน ไปอีกไปอีก ไปไปไป เร็วๆพี่มาอีกแล้วไปมองทางมองทาง มองทางด้วย มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้วเอ้า พี่มาอีกแล้วไปเร็วพี่มาแล้วเร็วๆ เหยียบ <laughs> ติดอีกแล้วออโต้ โต้เร็วๆพี่มาอีกแล้ว โต้โต้ <laughs> ออโต้ยังไม่ไป เออเก่งว่ะโต้กลับเป็นได้ด้วย อ่า <laughs> ไปเหยียบไปเร็วๆเขามาอีกแล้ว